สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ theTabbiesworld Channel ค่ะสำหรับวิดีโอนี้นะคะจะมาสอนวิธีการใช้งานเว็บไซต์ aliexpress แบบพื้นฐานนะคะเพื่อใครที่อยากจะสั่งซื้อของจากจีน หรือใครที่อยากจะทำ dropship เนาะมาดูกันว่าเว็บไซต์ aliexpress เนี่ยมันมีอะไรบ้างมีฟังก์ชันอะไรบ้างนะคะ ซึ่งจริงๆทัพทีมทำวิดีโอแนวนี้ไว้แล้วตั้งแต่เมื่อประมาณ 4 ปีที่แล้วนะคะ แต่วันนี้จะมาอัปเดตเป็นของเวอร์ชัน 2024 แล้วกันนะคะทุกคนสามารถเข้าสู่เว็บไซต์ aliexpress.com ได้เลยนะคะ หรือสามารถคลิกลิงก์ด้านล่างได้เลยเนาะสำหรับ aliexpress นะคะ จะเป็น marketplace เจ้าหนึ่งที่รวบรวมผู้ขายไว้นะคะ ส่วนใหญ่จะเป็นผู้ขายจากประเทศจีนเนาะ สินค้าจากจีนนะคะ แล้วก็เขาก็จะหาลูกค้าเข้ามาแหละ ลูกค้าของเขาก็จะมีทั่วโลกเช่นเดียวกันนะคะ ซึ่งสินค้าจากจีนอย่างที่เรารู้กันเนาะว่าต้นทุนค่อนข้างถูกนะคะ และข้อดีของ aliexpress ก็คือว่า ทาง aliexpress เนี่ยเขาจะจัดการเรื่องภาษีนำเข้าให้หมดเลย แล้วก็จัดการเรื่องการส่งของให้ด้วยนะคะสำหรับใครที่ส่งของไปอเมริกานะคะ ตอนนี้ aliexpress เนี่ยส่งของไปอเมริกาใช้เวลาอยู่ประมาณ 11-14 วันนะคะ ซึ่งค่อนข้างเร็วและได้มาตรฐานแล้วนะคะ ตอนนี้ก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าเผื่อใครที่อยากจะสั่งสินค้ามาใช้เอง หรือไม่ก็จะสั่งมาขายเอง หรือจะส่งไปทำ dropship ไปทั่วโลกแบบที่ทีมทำอะไรอย่างเงี้ยมีวิธีการดูผู้ขายยังไงบ้างว่าน่าเชื่อถือไหมนะคะ เราควรเลือกสินค้าชิ้นนี้ไหมนะคะก่อนอื่นเลยนะคะ มาดูภาษากันนิดนึงนะคะ เนื่องจากว่าทาง aliexpress ตอนนี้เขาอัปเกรดค่ะ มีหลายภาษาหลายประเทศมากๆนะคะสำหรับใครที่อยู่ไทยเนี่ยบางทีภาษาของเราอาจจะเป็นภาษาไทยเนาะแล้วก็ตรงเนี้ยจะส่งไปประเทศไทย ซึ่งมันจะเป็นราคาของประเทศไทยไทยบาทเลยนะคะ ถ้าใครจะส่งมาให้ตัวเองที่บ้านที่ไทยเนี่ยก็คือใช้ตัวนั้นได้เลย ใช้เว็บไซต์หน้านั้นได้เลย แต่ทีนี้ถ้าใครจะส่งไปต่างประเทศให้เปลี่ยนตรงนี้เป็น ที่อยู่ต่างประเทศนะคะ อย่างเช่นตอนนี้พิมพ์เลือกเป็นอเมริกา ภาษาเป็นภาษาอังกฤษนะคะ Currency ตรงนี้เราจะเปลี่ยนเป็น US ดอลลาร์นะคะ แล้วก็ save บอกเลยว่า aliexpress ของแต่ละประเทศราคาไม่เท่ากันนะคะ เท่าที่พิมพ์สังเกตก็คือ aliexpress ที่ส่งไปอเมริกาเนี่ยราคาจะถูกกว่าส่งไปยุโรป เนื่องจากว่าภาษีที่ยุโรปแพงมากเลยนะคะ อย่างเช่นถ้าทีมส่งของมาประเทศโปรตุเกสอย่างเงี้ยราคามันแพงกว่าที่ทีมส่งไปอเมริกาเยอะมากเลยนะ แต่ว่าก็มีข้อดีอย่างที่บอกก็คือของมาถึงหน้าบ้านเลยนะคะ ไม่ต้องไปเสียภาษีนำเข้าอีกแล้ว เขาก็จะจัดการเคลียร์ภาษีให้เลยค่ะ เพราะฉะนั้นการเลือกเว็บไซต์ตรงนี้ค่ะ ให้เลือก shipping address ไว้ก่อนเลยว่าเราอยากจะขายไปที่ไหนนะคะมาดูหน้าแรกกันก่อนนะคะ ด้านบนตรงนี้นะคะ ก็จะเห็น best seller ตรงนี้เผื่อใครนึกไม่ออกว่าอยากจะขายอะไรดี ก็มาลองดู best seller ก่อนว่า เอ๊ะ มีลูกค้าที่แบบส่งไปอเมริกา ไม่ว่าเขาจะทำ dropship หรือว่าจะเป็นคนอเมริกามาสั่งเองอะไรอย่างเงี้ย มีอะไรที่ขายดีบ้าง ดูได้ในแถบ best seller ตรงนี้นะคะ มี top brands ด้วยนะคะ ว่าแบรนด์ไหนที่แบบขายดี weekly deals นะคะ ก็คือสัปดาห์นี้มีเจ้าไหนลดราคาบ้าง นอกนั้นก็จะเป็นcategory ต่างๆนะคะ เลื่อนลงมานิดนึงก็จะเป็นเนี่ยตัวอย่างสินค้านั่นแหละที่พูดถึงเมื่อกี้ ตรงนี้นะคะจะมีแคมเปญอยู่ค่ะ ตอนนี้มันมีแคมเปญ Choice อยู่นะคะสำหรับร้านค้าเจ้าไหนที่ร่วมแคมเปญ Choice ก็คือว่าจะมีบริการแบบ free shipping ก็คือส่งฟรีนะคะ อาจจะฟรีตั้งแต่ชิ้นแรกเลย หรือว่าอาจจะฟรีตั้งแต่ 10 ยูโร 10 US ดอลลาร์ขึ้นไป หรืออะไรประมาณนี้ แล้วก็จะมีการันตีการส่งด้วยว่าส่งภายใน 11 วัน หรือส่งภายใน 14 วัน ก็คือจะถึงลูกค้าเลย 14 วัน หรืออาจจะมีการ free return นะคะ ก็คือสามารถทำ refund กลับส่งไปได้ ก็ลองเป็นหนึ่งในตัวเลือกของการสั่งสินค้าหรือว่าการใช้บริการซัพพลายเออร์แล้วกันเนาะ แต่ร้านที่ไม่ได้อยู่ใน Choice ไม่ได้ร่วมแคมเปญตรงนี้ไม่ได้หมายความว่าเขาไม่โอเคนะคะ บางเจ้าเขาก็โอเคเป็นปกตินะ เขาแค่ไม่เข้าร่วมแคมเปญนี้เฉยๆนะคะ เลื่อนลงมาข้างล่างก็จะเป็น more to love เนาะก็จะเป็นตัวอย่างสินค้าที่น่าสนใจที่เขานำเสนอให้เราละกัน ตรงนี้แต่ละคนอาจจะไม่เหมือนกันนะ จะเป็นสินค้าที่ทาง AI เขาคิดว่าเราน่าจะสนใจแหละ สำหรับใครที่รู้อยู่แล้วว่าจะซื้อหรือจะขายอะไรนะคะ สามารถพิมพ์ค้นหาตรงนี้ได้เลยนะ หรือถ้าใครยังคิดไม่ออกมาดูตรง categories ตรงนี้นะคะ ประเภทของสินค้า เอาเมาส์มาวางเฉยๆไม่ต้องคลิกนะคะ ก็เนี่ยเมาส์มาวางปุ๊บด้านขวามือก็จะเพิ่มขึ้นมา ตรงนี้เป็นหมวด baby นะคะ หมวดของเด็ก เอามาปุ๊บด้านขวาก็จะมีแยกย่อยเข้าไปอีกว่าเป็นสินค้าอะไรของเด็กอ่ะ มีหลายอย่างแบบนี้ หรือจะเป็นเฟอร์นิเจอร์ Home and Garden Jewelry เครื่องประดับอะไรแบบนี้ก็ได้ เครื่องประดับเขาก็จะแยกย่อยไปอีกนะคะ อาจจะเป็นผ้าพันคอ เป็นหมวก เป็น ต่างหูอะไรแบบนี้นะคะ หรือเป็นสินค้าสปอร์ต เครื่องออกกำลังกายใด ๆ หรือว่าจะเป็นพวกoutdoor sport ก็ได้นะ พวก hiking camping อะไรต่างๆ กระเป๋ารองเท้า เสื้อผ้าผู้หญิง สินค้าเกี่ยวกับความสวยความงามของเล่นแบบนี้ ก็ลองเปิดดูได้นะคะเผื่อใครยังไม่มีไอเดียที่จะแบบหาสินค้าอะไรมาขายเนาะแต่ทางนี้ทางนั้นนะคะ เดี๋ยวทัพทิมจะลองโยคะแล้วกันค้นหาเลย ในส่วนของการค้นหาโยคะตรงนี้นะคะ มันเป็นคำกว้างๆเนาะทีเนี้ยพอมาถึงปุ๊บมันก็จะมีหัวข้อแยกย่อยไปอีก โยคะเนี่ยอาจจะเป็นอุปกรณ์ที่ใช้สำหรับเล่นโยคะก็ได้ ก็คืออาจจะเป็นเสื่อจะเป็นชุดออกกำลังกายเนี่ยอาจจะเป็น สายยางยืดตรงนี้นะคะ หรืออาจจะรวมไปถึงตรงนี้นี่ไอ รูปติดฝาผนังบ้านที่เกี่ยวกับโยคะทั้งหลาย อุปกรณ์ออกกำลังกายแบบนี้เนาะก็คือถ้าใครรู้อยู่แล้วว่าจะขายอะไรสามารถค้นหาละเอียดให้มากขึ้นได้นะคะ ทีนี้มาดูด้านซ้ายมือนิดนึงจะเป็นฟิลเตอร์นะคะ มาเลือกกรองได้ว่าเราอยากจะได้สินค้าอะไร อยากจะเช่น อยากจะได้เป็นแบบส่งฟรีไหม หรืออยากจะส่งจากประเทศอะไรแบบนี้ มีแบรนด์หรือเปล่า อยากจะได้เป็นสินค้าแบรนด์เอาไปขายหรือเปล่า หรือจะเป็นฟิลเตอร์จากราคาก็ได้นะคะ ว่าจะเอาช่วงราคาประมาณไหน หรือจากรีวิวก็ได้เช่นเดียวกัน ทีนี้การจัดเรียงนะคะ อยู่ตรงนี้ sort by นะคะ เรียง ตอนนี้มันเรียงตาม best match อยู่นะคะ ก็คือ best match ก็คือคำที่มีความเกี่ยวข้องกับคำที่เราหามากที่สุดนะคะคำว่าโยคะนั่นเอง แต่ทีนี้เราสามารถเรียงตามออเดอร์ได้ เรียงตามราคาจากน้อยไปมากหรือจากมากไปน้อยก็ได้เช่นเดียวกัน ตอนนี้เดี๋ยวดู best match นิดนึง ในส่วนของสินค้านะคะ ตรงนี้จะเป็นชื่อสินค้า ตรงนี้จะเป็นรีวิวนะคะ ตรงนี้จะเป็นยอดขายขายไปได้ 199 ชิ้นแล้วนะคะ รีวิวก็ดีเลยราคาขาย ตรงนี้ extra 5% off ตรงนี้จะเป็นแบบโค้ดส่วนลด เผื่อแบบว่าถ้าเกิดว่าสั่งเยอะอาจจะมีโค้ดส่วนลดให้ 5% อะไรแบบนี้นะคะ ตรงนี้จะมี 14 day delivery on 5 ก็คือจ่ายค่าส่ง 5 US ดอลลาร์ส่งไปภายใน 14 วันนะคะ หรือจะเป็น choice ตรงนี้นะคะ choice ตรงนี้จะ free shipping over 10 US ดอลลาร์ถ้าสั่งเกิน 10 ส่งฟรี ถ้าการสั่งต่ำกว่านั้นอาจจะมีค่าส่งนะ แล้วก็การันตีว่าส่งถึงภายใน 13 วันนะคะ ก็ประมาณนี้ อันนี้เป็นรายละเอียดเนาะ ทีนี้เรามาดูกันว่าถ้าเราสมมุติเราเรียงตามออเดอร์ล่ะ ตอนนี้เราคลิกที่ออเดอร์นะคะ จะเรียงตามออเดอร์ก็มาดูที่ตรงนี้ค่ะ เห็นไหมอันแรกเขาขายไป 5,000 ชิ้นได้แล้วนะคะ ตัวนี้ 5,000 ชิ้น ตัวนี้ขายไปแล้ว 4,000 ชิ้นประมาณนี้นะคะ การที่เราเรียงตามออเดอร์มันก็จะทำให้เราเห็นว่าสินค้าแบบไหนชิ้นไหนขายดีนั่นเอง ทีนี้ก็แล้วแต่ละกันว่าเราอยากจะขายสินค้าที่เขาขายเขาตีตลาดไปแล้ว แล้วเราเอาไปขายอะไรอย่างเงี้ย อาจจะขายดีก็ได้นะ แล้วแต่ประเภทสินค้านะคะ หรือบางประเภทเขาขายดีไปแล้วอ่ะอาจจะแบบตลาดวายไปแล้วก็ได้ ก็แล้วแต่สินค้าละกัน แล้วแต่พิจารณาเนาะแต่สินค้าขายดีเอาไปขายอ่ะก็มั่นใจว่าสินค้าเป็นที่แบบเป็นที่น่าสนใจนึกออกใช่ไหมทีนี้สำหรับหน้าจอของใครที่ไม่มีตัวเขียวๆตัวนี้หรือ DS ขึ้นมาก็ไม่ต้องแปลกใจนะคะ อันนี้ทับทิมติดตั้ง Chrome Extension ไว้ มันจะหน้าตาแปลกๆนิดนึงนะคะเดี๋ยวเราลองมาดูตัวอย่างสินค้าตัวนี้นะคะ มาดูที่สินค้าร้านนี้นะคะ เรามาเริ่มกันที่ร้านกันก่อนละกันนะคะ ตรงนี้เป็นชื่อร้านนะคะ เอาเมาส์มาวางไว้เนาะ ร้านนี้นะคะเปิดเมื่อปี 2022 เนาะ ก็ประมาณ 2 ปีนะคะ แล้วก็ค่ารีวิวตรงนี้นะคะ ถือว่าโอเค มันเป็นสีเขียวถือว่าโอเคนะ แต่ถ้าจะให้แนะนำก็อยากจะให้เลือกเป็นแบบ 4.7 มากกว่านะคะ ตรงนี้อันแรกก็คือ item as described หรือเปล่าก็คือสินค้าที่ลูกค้าได้รับอ่ะมันตรงกับที่เขาเขียนไว้ตรงหน้าเว็บไซต์หรือเปล่านะคะ รายละเอียดตรงกับรายละเอียดสินค้าไหม Communication ก็คือว่าการพูดคุยกับผู้ขาย เราส่งข้อความไปแล้วผู้ขายเขาตอบเร็วหรือเปล่านะคะ Shipping speed ก็คือ ระยะเวลาในการส่งมันรอสินค้านานไหมนะคะ ตรงนี้ก็จะต้องให้เขานิดนึงเพราะว่าปี 2022 อาจจะเป็นปีช่วงโควิดพอดีshipping อาจจะนานนิดนึงนะคะ ทีนี้ก็มาดูที่ด้านขวามือตรงนี้เป็น 93.6% positive feedback นะคะ ถือว่าโอเค แต่ถ้าทัพพิมพ์เลือกได้ทัพพิมพ์จะเลือกประมาณ 95 up นะทุกคน มาดูตรงนี้ก็จะมี follower เยอะอยู่ ก็คือร้านที่เปิดมาหลาย ๆ ปีแล้วอ่ะ มันจะมี follower คนติดตามเยอะเหมือนกันนะคะ ถ้าเราอยากจะติดตามสินค้าเจ้านี้ก็คือสามารถกด follow ได้ แต่ว่าต้องสมัครสมาชิกก่อนนะคะ อ่ะทีนี้มาดู ด้านล่างกันบ้างดูสินค้านะคะ ซ้ายมือตรงนี้ก็จะมีรูปภาพที่เราสามารถดึงเอาไปใช้งานได้เลยนะ แล้วก็ตรงนี้เห็นไหมจะมีโค้ดส่วนลดอยู่นะคะ อันนี้เป็นราคาขายนะคะ แล้วมีโค้ดส่วนลดลด 15 US ดอลลาร์ถ้าซื้อมากกว่า 295 US ดอลลาร์ มียอดขายตรงนี้นะคะ 4,000 กว่าชิ้นแล้ว มีรีวิว 300 กว่ารีวิว แล้วก็มีอันนี้เป็นแบบตัวเลือกสินค้าก็จะเป็นสีต่างๆ แบบนี้ เป็นไซส์ต่างๆ แบบนี้นะคะ จริงๆมีเยอะมากเลยนะ และในส่วนของ Delivery ตรงนี้นะคะ จะเห็นว่าตรงนี้ Ship to จะเป็น address ก็คืออเมริกาเนาะ ตัว Delivery ตรงนี้เขาบอกว่า free shipping นะคะ free shipping ในกรณีที่ on orders over 5 US ดอลลาร์นะคะ ตัวนี้มันราคา 15 เพราะฉะนั้นมันเกิน 5 ละ ตัวนี้จะเป็นส่งฟรีนะคะ ตั้งแต่ชิ้นแรกเลยเนาะ ดูดีๆ แล้วกันว่าบางเจ้าเขาอาจจะแบบว่า free shipping ถ้ามากกว่า 10 15 20 หรืออะไรว่ากันไปนะคะ ซึ่งตรงนี้ค่ะใช้เวลาส่ง 14 วันนะคะก็เขาก็จะบอกวันที่ไว้ให้เลยว่าจะส่งถึงประมาณวันไหน แล้วก็จะมีการันตีให้ด้วยนะคะว่าจะส่งถึงภายใน 14 วัน ถ้าช้ากว่า 14 วันเนี่ย เขาจะมีคูปองคืนให้เรา 1 US ดอลลาร์นะคะ ลองคลิกดูนิดหนึ่ง ในส่วนของ shipping method นะคะ จากที่เมื่อก่อนทัพทีมแนะนำให้ใช้เป็น e-package ใช่ไหม แต่ตอนนี้คือให้ใช้เป็น AliExpress Standard Shipping ได้เลยนะคะ ดีเช่นเดียวกันก็คือเขาจะส่งผ่านไข่เหนียวค่ะ ซึ่งไข่เหนียวเนี่ยส่งจากจีนใช่ไหมพอไปถึงอเมริกาปุ๊บเนี่ยก็จะเป็น co กับ USPS นะคะ ซึ่งเป็นไปรษณีย์กลางของอเมริกาเอง เพราะฉะนั้นเชื่อถือได้นะคะ แล้วก็ตอนนี้ค่อนข้างมีคุณภาพมีมาตรฐานส่งภายใน 11 หรือ 14 วันตามที่เขาบอกเป๊ะเลยค่ะ ซึ่งร้านใน AliExpress ส่วนใหญ่จะใช้ชิปปิ้งแบบนี้ทั้งหมดแล้วนะคะ ถ้าใครสนใจอยากซื้อก็คือคลิก Add to Cart หรือ Buy Now ได้เลยนะคะ เลื่อนลงมาข้างล่างนะคะ ตรงนี้จะเป็น related item ก็คือสินค้าที่คล้ายกัน แบบนี้นะคะ อาจจะเป็นสินค้าแบบหน้าตาเหมือนกันเลยก็ได้เห็นไหมอันเนี้ยหน้าตาแบบเดียวกันเลย เราลองเปรียบเทียบราคาหรือเปรียบเทียบกับ เจ้าของร้านดูว่าเขาส่งเร็วหรือเปล่าสินค้าได้มาตรฐานไหมอะไรแบบนี้ก็ได้นะคะ ลองเปรียบเทียบดู เลื่อนลงมาข้างล่างจะมี description เป็นรายละเอียดสินค้าอยู่นะคะ ร้านนี้อาจจะทำสินค้ารายละเอียดสินค้าไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แต่ก็มีรูปภาพอะไรอย่างนี้เยอะอยู่นะ เลื่อนลงมาเรื่อยๆนะคะ เยอะไปหน่อย มี specification ว่าสินค้าทำจากmaterial แบบไหน มาดูรีวิวกันบ้างค่ะ รีวิวตัวนี้จะเป็นรีวิวเฉพาะสินค้านี้นะคะ มาดูว่าลูกค้ารีวิวดีหรือเปล่า รีวิวตรงนี้แนะนำให้อ่านมากๆเลยนะ เพราะว่าบางทีอ่ะมันก็เป็นรีวิวปลอม คือเจ้าของร้านอาจจะ ซื้อเองขายเองหรือแบบว่ามันเขียนรีวิวเองอะไรอย่างเงี้ย อาจจะแปะรูปเองด้วยซ้ำถ้าเห็นรูปเป็นคนจีนนะอาจจะไม่ใช่ก็ได้นึกออกปะแต่คือถ้าเห็นรูปแบบลูกค้าหลายๆคนแบบนี้อาจจะโอเคใช้ได้ อย่างเงี้ยเห็นไหมรูปซ้ำแต่เขาอาจจะซื้อ2ชิ้น อย่างเงี้ยถ้าเห็นหน้าแบบนี้อาจจะเป็นลูกค้าจริงนะคะ ก็ลองอ่านดูว่ามันดูน่าเชื่อถือหรือเปล่า แล้วก็มันจะมีบางคนลูกค้าบางคนที่เขาเขียนรีวิวยาวมากเลยนะเขาแปะรูปลงไปด้วย แล้วเขาให้5ดาวด้วยนะ แต่รีวิวที่เขาเขียนยาวๆแบบนี้คือเขาด่าก็มีนะ คือแบบว่าเขาไม่ชอบสินค้าเลยแต่เขาใส่5ดาวมา เพื่อที่จะให้ทุกคนได้อ่านหรืออะไรแบบเนี้ย <laughs> ก็ลองอ่านลองพิจารณาดูนะคะ รีวิวตรงนี้สำคัญมากเลย เลื่อนลงมาข้างล่างอีกหน่อยก็จะเป็นสินค้าที่แนะนำก็จะเป็นแบบสินค้าคล้ายๆกันนะคะ ก็ลองเปรียบเทียบดูเนาะในส่วนของสินค้านะคะ ทีนี้เดี๋ยวลองดูร้านอื่นนิดนึง อย่างเช่นอันนี้นะคะ ร้านตัวนี้เปิดปี 2021 รีวิวอาจจะแบบไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่เห็นไหมมันไม่เป็นสีเขียว 4.6 เหมือนกันแต่ว่าอาจจะแบบตัวรายละเอียดปลีกย่อยที่ลูกค้าแต่ละคนรีวิวมาอาจจะช้ามากกว่านะคะ ตรงนี้ 95 เห็นไหมโดยรวมแล้วอ่ะ positive feedback อยู่ที่ 95 ถือว่าโอเคนะคะ ส่วนร้านนี้นะคะ เปิดปี 2020 ค่ะ นี่ถือว่าโอเคมากเลยนะ รีวิวทุกอย่าง 4.8 แบบนี้ถือว่าโอเคมาก แล้วก็ positive feedback อยู่ที่ 97% เลยเห็นไหม คนติดตามอาจจะไม่เยอะเท่าไหร่ แต่ว่าของเขาค่อนข้างโอเค รีวิวของสินค้าตัวนี้อยู่ที่ 4.9 เดี๋ยวเราลองเข้าไปดูในร้านค้าเขานิดนึงแล้วกันค่ะ ในหน้าร้านค้านะคะ จะเห็นว่าร้านนี้เปิดมา 3 ปีนะคะ นี่ก็คือข้อมูลเมื่อกี้แหละ แล้วก็จะเห็นว่าร้านนี้ก็ขายแต่เสื้อผ้าแฟชั่นตรงนี้ เป็นเจ้าของแบรนด์เลยนะ เป็นแบรนด์อะไรเย่ๆของเขาเนี่ย อาจจะเป็นแบบว่าสั่งจากโรงงานผลิตมาอีกทีหนึ่ง ซึ่งใน Aliexpress เนี่ยจะมี ผู้ขายเนี่ยประมาณ 3 แบบเนาะ ก็คืออันแรกอาจจะเป็นโรงงานมาขายเองเลย สินค้าอาจจะถูกนิดนึง แต่ว่าอาจจะส่งช้านิดนึงนะคะ อันต่อไปจะเป็นพวก trading trading ก็คืออารมณ์เหมือนพ่อค้าคนกลางค่ะ อาจจะมีสินค้าหรืออาจจะไม่มีก็ได้แต่โพสต์ไว้ก่อน พอมีออเดอร์ปุ๊บเขาก็ไปสั่งจากโรงงานอีกทีนึง หรือสั่งจากเจ้าอื่นอีกทีนึงอะไรเงี้ย อันนี้ก็อาจจะราคาแพงกว่าผู้ผลิตอยู่แล้วเนาะ เป็น trader ก็คือรับของมาขายอีกทีนึง ถ้าเขามีของอยู่ในมือเขาก็จะส่งของเร็วนะคะ แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือเป็น wholesaler wholesaler ก็คือขายส่งนั่นเอง ก็คือเขาอะไปซื้อของมาสต็อกเองเยอะๆ แล้วก็เอามาขาย ด้วยความเขาซื้อของมาเยอะ เขาก็จะได้ต้นทุนราคาถูกใช่ไหม เขาก็จะขายได้ถูกกว่า เขาจัดโปรโมชั่นอะไรได้เองหมดเลย ซึ่ง wholesaler เนี่ยอาจจะมีของแค่ประเภทเดียวก็ได้นะ หรืออาจจะของหลายประเภทก็ได้ อย่าง trader ก็อาจจะมีสินค้าหลากหลายประเภท เขาก็จะเทรดมาแค่สินค้าขายดี อาจจะเป็นรองเท้าบ้างกระเป๋าบ้างเสื้อผ้าบ้าง เอาแต่สินค้าที่ขายดีมาเท่านั้นอะไรแบบนี้ ซึ่งเวลาเขาส่งของ ถ้าเราสมมติว่าเราสั่งจากร้านเขาอย่างเดียว แล้วเขาส่งของเขาจะแพ็ครวมกันไปเลยนะคะ หรือถ้าเราสั่งจากหลายๆร้านน่ะ เวลาส่งอ่ะมันก็จะแยกชิ้นส่งไปให้ลูกค้านึกออกไหมสมมุติเวลามีลูกค้าสั่งสินค้า2ชิ้นจากคนละซัพพลายเออร์กัน เวลาลูกค้าได้รับของมันก็จะคนละห่ออาจจะแปลกๆนิดนึงแต่ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะแค่แจ้งลูกค้าก่อนว่าของเราที่เราจะส่งไปอ่ะถ้าเธอสั่งมากกว่า2ชิ้นอะไรแบบนี้ของมันจะไม่ไปด้วยกันนะประมาณนี้นะคะเอามาต่อตรงนี้นิดนึงพอเข้ามาดูหน้าร้านแบบนี้แล้วนะคะสามารถดูที่ Product ได้ว่าเขาขายอะไรบ้าง Sport Top ก็คือเสื้อ Sport Bottom ก็คือพวกกางเกงอะไรแบบนี้เนาะแล้วก็มีชุดเซ็ตนะคะรวมไปถึง Top Selling ก็คือสินค้าขายดีของร้านนี้ด้วยนั่นเองสามารถคลิกดูได้เลยนะต่อไปนะคะกลับมาที่คำถามที่ว่าเราจะรู้ได้ยังไงว่าเจ้าไหนรับทำ dropship ให้เราบ้างนะคะรับทำ dropship ในที่นี้ก็คือว่าเวลาเราแจ้งเขาไปว่าสินค้าอันนี้เป็น dropship นะเวลาส่งให้ลูกค้าเนี่ยกรุณาอย่าใส่โลโก้แบรนด์ของร้านหรือว่าใส่ข้อมูลการติดต่อของแบรนด์ร้านหรือใส่แบบว่าโซเชียลมีเดียหรือใส่ใบเสร็จต้นทุนสินค้าไปอะไรแบบนี้คือเราสามารถแจ้งเขาได้เวลาเรามีลูกค้า dropship นะคะเราแจ้งเขาไปแล้วเขาก็จะทำตามที่เราบอกค่ะอันนี้คือร้านที่เขารับ dropship เขาจะเข้าใจว่าเขาจะไม่ใส่ราคาต้นทุนไปนะอะไรแบบนี้นะคะซึ่งจากที่เคยทำมานะคะคือร้านค้าส่วนใหญ่ใน Aliexpress ค่อนข้างจะเข้าใจการทำ dropship ค่ะก็คือส่วนใหญ่แทบจะทุกร้านเลยเขารับ dropship หมดเลยนะคะ อย่างที่เคยแจ้งไว้ว่าถ้าเพื่อความแน่ใจทุกคนสามารถทักไปถามพ่อค้าแม่ค้าเขาก่อนเลยก็ได้ ว่าแบบรับ dropship ไหม ฉันเป็น dropship นะอะไรเงี้ย ฉันสนใจสินค้าเธอ อาจจะถามคำถามเข้าไปนิดหน่อยก็ได้ว่าแบบถ้า you ส่งไปประเทศนี้ใช้เวลากี่วันหรือมีราคาพิเศษไหมหรืออะไรแบบนี้นะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเพื่อความมั่นใจแบบ 100%ว่าร้านนี้รับ dropship แน่ๆ เดี๋ยวเรามีช่องทางการเช็คนะคะ ก่อนอื่นเลยเนี่ยทุกคนต้องสมัครสมาชิกของ Aliexpress ก่อนเนาะ ให้ทุกคนมาที่มุมขวามือบนตรงนี้นะคะ จะเห็นคำว่า sign in กับ register อยู่ ใครที่มีเป็นสมาชิกอยู่แล้วคลิก sign in log in เข้าไปใน account ตัวเองได้เลยเนาะ กับใครที่ยังไม่เคยเป็นคลิก register นะคะ ตรงนี้มาส่วนตรงนี้เหมือนกัน ในส่วนของ register นะคะ เราก็แค่ใส่อีเมลและ password ลงไปค่ะ ใส่อีเมล password ลงไปแล้วก็คลิก create account นะคะ พอคลิก create account ปุ๊บเนี่ยเขาจะมีอีเมลส่งไปให้เรานะคะ ให้ไปเช็คอีเมลตรงนั้น ให้คลิก confirm ในอีเมลก่อนว่าเราจะใช้อีเมลนี้จริงๆนะคะ ก็คือเปิดอีเมลแล้วก็คลิก confirm อีเมลเรียบร้อย หลังจากนั้นก็กลับมาที่เว็บไซต์นี้เหมือนเดิมนะคะ Aliexpress จากนั้นก็คลิกตรง sign in ตรงนี้ แล้วใส่อีเมลกับ password ลงไปนะคะ หลังจากที่ล็อกอินเรียบร้อยแล้วนะคะ ด้านขวามือตรงนี้จะเป็นชื่อเราแล้วเรียบร้อยนะคะ ให้ทุกคนเอาเมาส์มาวางไว้ที่ตรงชื่อเราตรงนี้นะคะ หลังจากนั้นคลิกที่ My Order ค่ะ หน้านี้นะคะ ในส่วนของด้านซ้ายมือตรงนี้นะคะเราอยู่ตรงแถบของ Order นะคะ รายการสินค้าทั้งหมดที่เราเคยสั่งไปจะอยู่หน้านี้สำหรับใครที่สมมติว่าสั่งสินค้าเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้เข้ามาหน้านี้ก็จะเห็นว่าเรามีรายการสินค้าอะไรบ้างที่เราเคยสั่งไปเนาะทีนี้เราจะมาดูด้านซ้ายมือสุดตรงนี้นะคะ แผงเมนูตรงนี้ค่ะ ให้ทุกคนคลิกที่ DS Center นะคะตอนนี้เราเข้าสู่ Aliexpress DS Center นะคะทุกคนก็คือ DS ก็คือ Dropship นั่นแหละค่ะ ตรงนี้เขาจะเป็นหน้าที่อำนวยความสะดวกให้คนที่กำลังทำ dropship อยู่เนาะ เราอยู่กันที่หน้า Find Products to Sell นะคะสำหรับใครที่กำลังหาสินค้าที่จะเอามาขายอยู่ก็สามารถเลือกได้จากหน้านี้เลย ก็จะเป็นรายการสินค้าที่เขาแนะนำค่ะว่า มีอะไรน่าขายบ้าง ก็เลื่อนลงไปดูได้นะคะ ในส่วนด้านบนตรงนี้ก็จะเป็นแยกตามประเภทสินค้านะคะ แล้วตรงนี้เขายังมี winning products ให้เราด้วยนะคะ จะเป็น list รายการสินค้าที่ขายดีที่เขาแบบว่าคิดมาให้เราแล้วนะคะ ตรงนี้ หรือจะเป็น dropship price ก็คือราคาพิเศษสำหรับคนที่ทำ dropship อะไรประมาณนี้ ซึ่งในส่วนนี้นะคะ จากที่สังเกตดูก็คือว่า มันก็มีประโยชน์ส่วนหนึ่งตรงที่ว่าเราสามารถดู winning product ได้ว่าสินค้าอะไรขายดีช่วงนี้ประมาณนี้ กับอีกอย่างหนึ่งก็คือเราสามารถมั่นใจได้ว่าไอ้ร้านที่เขามาโชว์อยู่ตรงนี้เขารับ dropship แน่นอนนะคะ แต่ทีเนี้ยหน้า DS Center ตรงนี้นะคะ อยากจะบอกว่าราคามันจะไม่ตรงกับราคาขายจริง ราคาที่โชว์ในหน้านี้ทัพทิมรู้สึกว่ามันไม่อัปเดตนะคะ มันจะเป็นราคาที่แพงกว่า อย่างเช่นทัพทิมคลิกตัวนี้ลงไปใช่ไหม 13.69 US ดอลลาร์นะคะ พอคลิกเข้าไปปุ๊บเนี่ย เปิดมาเนี่ยราคามันถูกกว่านี้เยอะสมมติอันนี้มันเป็นไซส์เล็กสุด ลองดูไซส์ใหญ่สุด เห็นไหมราคา 17 ไซส์กลาง 13 ไซส์เล็ก 6 เห็นป่ะราคามันไม่ตรงเลย ก็คือเหมือนกับว่าหน้าเนี้ยหน้า DS Center ตรงเนี้ยราคามันไม่อัปเดตเลยนะคะ ทุกคนสามารถลองคลิกเข้ามาดูที่ราคาจริงๆที่เขาขายได้ ทั้งนี้ทั้งนั้นอย่าลืมว่าเราต้องดูก่อนว่าแบบ รีวิวดีไหมขายดีหรือเปล่ารีวิวจริงหรือเปล่านะคะ และนอกจากนี้นะคะในส่วนของ DS Center ตรงนี้นะคะทุกคนสามารถค้นหาได้ว่าทุกคนอยากจะขายอะไรเนาะ มันจะมีตัวนี้ให้เราด้วย RFQ นะคะ RFQ for product sourcing นะคะ RFQ ก็คือ request for quotation นะคะ ก็คือการที่เราโพสต์ข้อเสนอไปว่าเราสนใจสินค้าชิ้นนี้ประเภทนี้เราอยากจะซื้อสักประมาณเยอะๆหน่อย อาจจะแบบ 10 ชิ้น 50 ชิ้น 100 ชิ้นว่ากันไป มีใครเจ้าไหนที่อยากจะเสนอราคาให้เราบ้าง เดี๋ยวจะมีผู้ขายทั้งหลายเข้ามาตอบเราเองค่ะ เข้ามาเสนอราคาให้เราเองค่ะว่าสมมติว่าถ้าซื้อ100ชิ้นน่ะราคาเท่านี้นะ อีกเจ้าหนึ่งอาจจะให้ราคาที่ถูกกว่า อีกเจ้าหนึ่งอาจจะให้ราคาที่ถูกกว่าหรือของแถมหรืออะไรแบบนี้นะคะ ก็จะเป็นการง่ายต่อการหาผู้ขายด้วยอย่างเช่น ตรงนี้เราสามารถเขียนได้เลยว่าเราต้องการสินค้าชิ้นไหนจำนวนกี่ชิ้น แล้วเราลองคลิกเราลองหาข้างล่างนี้ได้นะว่าเราต้องการสินค้าอะไร แล้วเราสามารถเอาลิงก์มาแปะได้เราคลิกตรงนี้ปุ๊บนี่เห็นไหมเนี่ยเราต้องการสินค้าแบบนี้นะชิ้นนี้นะเอาลิงก์มาแปะได้เลยนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะสำหรับวิดีโอนี้หวังว่าจะมีประโยชน์เนาะถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ทัพทิมด้วยนะคะ อย่าลืมกดติดตามช่องนี้เอาไว้ด้วยนะ เจอกันใหม่วิดีโอถัดไปค่ะ สวัสดีค่ะ